ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเราอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง ตำนานพระฤาษีตาไฟนั่นเอง ตำนานเกี่ยวกับ ผู้วิเศษ คือเรื่องราวหนึ่งในตำนาน ที่ถูกกล่าวขานอยู่ทั่วโลก ซึ่งในสุวรรณภูมิเหล่านั้น มีเรื่องราวผู้วิเศษหลายท่าน ทั้งที่เป็นพระอรหันต์ และพระฤาษีผู้ทรงฤทธิ์ รวมทั้งเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามหลัก โยคะหรือศาสตร์ต่างๆ เช่น เล่นว่านยาเล่นแร่แปรธาตุ เล่นอาคม ก็สามารถเข้าถึงอำนาจ ลึกลับเหนือธรรมชาติได้ จากตำนาน ทั่วไป เราพบว่าอำนาจวิเศษ ทั้งหลายเหล่านั้นมักจะพบอยู่ ในผู้ที่ออกบวช โดยเฉพาะเหล่าฤาษีทั้งหลาย ทั้งนี้ฤาษีคือพวกออกบวชออกบวชนั่นเอง หรือประพฤติพรหมจรรย์อย่างเคร่งครัด และเข้าถึงอำนาจ แห่งพระผู้เป็นเจ้า โดยมากนั้นฤาษี มักจะนับถือพระผู้เป็นเจ้าตามคติลัทธิพราหมณ์คือนับถือพระพรหมพระศิวะ พระนารายณ์ การภาวนาของฤาษี อยู่ในหลักของการเล่นพลัง การเล่นกสิณ ดังนั้นฤาษีจำพวกไม่น้อยจึงบรรลุ ถึงอำนาจที่เหนือธรรมชาติจากการปฏิบัติโยคะทางจิตนั่นเอง อำนาจของฤาษีที่บรรลุฌานสมาบัตินั้นได้แก่ อำนาจ ในการเดินบนผิวน้ำ การดำดิน การเหาะเหินเดินอากาศ การย่นระยะทาง การรู้วาระจิต การได้หูทิพตาทิพ และอำนาจจิตในการบังคับ คุมธาตุทั้งสี่ได้อย่างเด็ดขาด เหล่านี้คืออำนาจ ที่อยู่ในพระฤาษีที่ รู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้เป็นเจ้านั่นเอง เรื่องราวของพระฤาษีตาไฟนั้น ความจริงแล้วเป็นเรื่องลี้ลับ เพราะนามพระฤาษีตาไฟนั้น ปรากฏมาเป็นเวลานานนับพันพันปีแล้ว ความลี้ลับของพระฤาษีตาไฟนั้น พอเทียบได้กับเรื่องราวของหลวงปู่เทพโลกอุดร ที่ยากจะสืบค้นความจริงได้ในปัจจุบัน จะเห็นว่าการสร้างรูปเคารพของพระฤาษีตาไฟนั้น มักปรากฏเป็นพระฤาษีที่มีสามตา โดยมีตาที่สามกลางหน้าผากนั่นเอง ตามตำนานกล่าวไว้ว่าตาที่สามของพระฤาษีตาไฟนี้ ลืมขึ้นมาเมื่อใดก็จะบังเกิดเป็นไฟประลัยกัลป์ขึ้น เมื่อนั้นลักษณะของตาที่สามของพระฤาษีตาไฟนี้ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่มีบุญ และมีตบะฌานที่แก่กล้า ตามคติทางพราหมณ์ และพุทธนั้นกล่าวว่าบุคคลใดที่ได้บำเพ็ญเพียร ทางจิตมาหลายร้อยหลายพันชาติ เป็นอนันตชาตินั้น เมื่อบังเกิดขึ้นมาในภพชาติปัจจุบัน จะมีลักษณะที่บ่งบอกว่า เป็นผู้ที่มีบุญ เกิดขึ้นกับร่างกายหลายอย่าง และอย่างหนึ่งคือการมีอุณาโลมที่กลางหน้าผาก อุณาโลมกลางหน้าผากนี้ กับ ภาวะตาที่สามเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกัน เพราะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ แห่งตาที่สามหรือดวงตาเทพเจ้านั่นเอง พระศิวะหรือพระศิวะถือว่าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ท่านหนึ่ง ตามตำนานหรือ กล่าวว่าพระองค์ทรงมีตาที่สาม และทรงมีสามตา โดยตาที่สามของพระองค์นั้น อยู่กลางหน้าผากดุจเดียวกับพระฤาษีตาไฟ และ เหมือนกันอีกประการหนึ่งก็คือ เมื่อใด ตา เมื่อใดก็ตามที่ พระอิศวรทรงลืมตาขึ้น เมื่อนั้นย่อมบังเกิดไฟประลัยกัลป์ขึ้นมา ความเหมือนกันโดยบังเอิญของ ตำนานพระศิวะ และพระฤาษีตาไฟ ที่พ้องกันเช่นนี้ทำให้เชื่อว่า ทั้งสองคือพระฤาษีตาไฟและพระอิศวรย่อมมี ความเกี่ยวข้อง ความเกี่ยวพัน ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง และพอจะเชื่อได้ว่า พระฤาษีตาไฟที่แท้จริงแล้วก็คือภาคหนึ่งของพระ อิศวร หรือพระศิวะเจ้านั่นเอง ในหมู่บรรดาฤาษีโยคีทั้งปวงแล้ว ต้องนับ ถือว่าพระอิศวรหรือพระศิวะ เป็นใหญ่สูงสุด เพราะพระศิวะหรือพระศิวะนั้นแท้จริงแล้วคือบรมโยคีหรือมหาโยคี เป็นเทพฤาษีที่ทรงตบะสูงสุด ทั้งนี้ฤาษีทั้งหลาย ย่อมบูชาโดย ต่อองค์พระศิวะ เป็นสัดส่วนมาก ด้วยกันทั้งสิ้น และนับถือกันว่าพระศิวะนี้คือพระเป็นเจ้า พระศิวะคือต้นตอแห่งฤาษีทั้งหลาย การบำเพ็ญ ทั้งหลายของฤาษีโยคี ย่อมมุ่งตรงต่อพระศิวะทั้งสิ้น และด้วยเหตุนี้พระฤาษีตาไฟ พระฤาษีตรีเนตรและพระฤาษีอิศวร ซึ่งแท้จริงก็คือท่านเดียวกัน ย่อมมีฐานะเป็นฤาษีสูงสุด เป็นเทพเจ้าแห่งฤาษีทั้งปวง และย่อมเป็นประธานแห่งฤาษีทั้งหลายด้วย สำหรับความหมายแห่งตาที่สาม หนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับพระฤาษีตาไฟ เรื่อง ตาที่สาม ของพระคุณเจ้าฤาษีตาไฟ เพราะตาที่สามของพระฤาษีตาไฟนั้น นับเป็นจุดศูนย์รวมพลังงานที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดของพระองค์ จุดตาที่สามนี้หาก เราทำการค้นคว้า สอบถามครูบาอาจารย์ และนักพลังจิตจะพบว่า เป็นจุดกึ่งกลางหน้าผากของคนเหล่านั้น เป็นจุดศูนย์รวมพลังที่ลี้ลับ ทางโยคะ ศาสตร์นี้เรียกว่า อาชญจักราหรือตาที่สามนั่นเอง เป็นจุดที่สามารถปลดปล่อยพลังงานทางจิตในระดับสูง และกล่าวว่าผู้ใดก็ตาม ที่สามารถพัฒนาจุดรวมพลังงานตำแหน่งนี้จักตราจะเกิดอำนาจทางทิพจักขุญาณ และหากกล่าวถึงการฝึก เพื่อเปิดตาที่สามตามแนวทางโยคีทางฮินดูแล้ว จะกล่าวถึงวิชาโยคะศาสตร์อันลี้ลับที่เชื่อว่าภายในตัวเรานั้น มีเส้นพลังงานบางอย่างภายในตัว และนอกจากนี้ยังมีศูนย์พลังงาน อยู่ทั้งหมดถึงเจ็ดจุดด้วยกัน สำหรับบริเวณตำแหน่งตาที่สามคือจุดที่หก เรียกว่าจักราที่หก หรือที่เรียกว่าอาชญาจักรนี่เอง การเปิดจักรานี้จะทำได้ก็ด้วยการเดินพลังงานชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในร่างกายของคนเราที่เรียกว่า พลังกุณชาสินี พลังงานชนิดนี้จะขดอยู่ในตัวณบริเวณก้นกบ โยคีต้องการทำ เข้าสมาธิเพื่อปลุกพลังงานดังกล่าวให้ตื่นขึ้น อย่างเหมาะสม การปลุกพลังงานกุณฑาสินี ในตำราโบราณกล่าวว่า เป็นสิ่งที่อันตราย หากทำโดยไม่มีผู้รู้ผู้แนะนำ แล้วพลังงานดังกล่าวเมื่อเคลื่อนตัวสูงขึ้นมาสู่บริเวณหน้าผากหรือตำแหน่งตาที่สาม จะก่อให้เกิดการเปิดจักรานี้เป็นผลให้บุคคลผู้นั้น มีภาวะเห็นสิ่งต่างๆ ที่ดวงตาของคนทั่วไปไม่อาจจะมองเห็นได้เช่น การมองเห็นออร่า หรือรัศมีของร่างกายของคนเรา การทำนายโดยใช้กระแสจิตเป็นต้น ซึ่งพลังงานนี้รวมไปถึงการปลดปล่อย พลังจิต เพื่อทำการโทรจิตก็ได้ และหากบุคคลผู้นั้นผ่านการฝึกฝน ด้านกสิณมาด้วยแล้ว ย่อมสามารถปลดปล่อยพลังงานออกมาจากตาที่สาม ทำให้เกิดไฟขึ้นได้ เรียกว่าเพ่งไปที่ใดก็เกิดไฟลุกขึ้นที่นั่น เป็นดั่งพระฤาษีตาไฟนั่นเอง ซึ่งในตำรา ไหว้ครูต่างๆ ถึง มีชื่อฤาษีที่คุ้นเคยหูของคนไทยอยู่สามตนซะส่วนใหญ่ ด้วยกันก็คือ พระฤาษีนารอด พระฤาษีตาบัว และพระฤาษีตาไฟ ครับสำหรับวันนี้ ทางช่องเรา ก็มากล่าวและเล่าเรื่องตำนาน ของโบราณกาลเกี่ยวกับตำนานพระฤาษีตาไฟ ซึ่ง เห็นอยู่หลายที่ในประติมากร การทำออกมาและไว้สถานที่ ต่างๆ ตามวัดวาอารามต่างๆ หรือตามที่สำคัญต่างๆ เราซะส่วนใหญ่มักจะเห็นรูปพระฤาษีตาไฟ ซึ่งเป็นประติมากรอยู่หลายๆที่ ก็ คง มีตำนาน ที่เราเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ครับหากถูกใจ อย่าลืมนะครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็มีเวลาได้มาเล่าเรื่อง ตำนานพระฤาษีตาไฟ พอเป็นสังเขป เพื่อถูกใจสายธรรมสายปฏิบัติ ที่อยู่ในฌานโยคี ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ อยู่ดีกินดีมีโชคไร้โรคปลอดภัย